นึกถึงอาหารพื้นบ้านอาหารป่ารสชาติจัดจ้านทำถึงราคายังดี ของดีเมืองโคราชก็ต้องร้านแวะถั่วสิคะ นี่ฉันมาไม่รู้กี่รอบแล้วนะแกนึกถึงอาหารบ้านๆเนี่ยต้องร้านนี้ตลอด อยากกินอะไรสั่งได้เลยค่ะแกเริ่มต้น 60 ทุกอย่าง ยกเว้นเมนูพิเศษบางอย่างนะแกอย่างขาหมูก็จะ 70 แล้วแต่ละเมนูนะเป็นตาแซ่บมากเลยอะแกสั่งมาหลากหลายเมนูเลยค่ะ ใครมาร้านแวะถั่วเนี่ยชอบกินเมนูอะไรกันคะคอมเมนต์บอกหน่อยนะ อย่างวันนี้อันนี้สั่งมา4เมนูไม่ว่าจะเป็นลาบเป็ดปลานิลแดดเดียว แกงคั่วหอยขมคั่วไก่บ้านนี้อยากกินมากแกดูสีสันดีจัดจ้านน่ากินมากแต่ละจานก็ให้มาปริมาณโอเคนะแกพอดีพอดีหิวแล้วแกเดี๋ยวมาเริ่มชิมกันเลย อันนี้เป็นคั่วไก่บ้านนะแกพอได้ยินคำว่าไก่บ้านเหมือนจะเหนียวใช่ปะแต่อันนี้ไม่เหนียวนะแกแล้วเขาทำคั่วได้อร่อยมากเลยอะคือแซ่บเผ็ดร้อนถึงเครื่องสุดๆนี่จะเป็นแกงคั่วหอยขมนะแกหอยขมก็คือให้มาเยอะเลยนะเมนูนี้ก็อร่อยนะฮะแกแต่จะออกหวานนิดนึงชอบหอยขมนะแกมีความกรึบๆและให้มาเยอะนะในราคา 60แซ่บกันต่อกับลาบเป็ดค่ะแกจานนี้ก็ 60 เหมือนกันรสชาติกลางๆนะฮะแกเป็ดนุ่มนะไม่มีความเหม็นอะไรเลยกินกับข้าวนะแกกินกับผักแอมต่างๆเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะลืมบอกผักฟรีนะฮะแกบริการตัวเองได้เลยส่วนนี้จะเป็นปลานิลแดดเดียวไหมฮะแกมันจะมีความเหนียวๆหน่อยไม่รู้ว่าทอดไว้นานแล้วหรือมันเป็นแดดเดียวนะแกเลยมีความเหนียวๆแต่อร่อยเดียวฮะแกมีความเค็มๆมันๆกินกับข้าวเนี่ยเลิศมากที่สั่งมาวันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะแกเมนูอื่นๆเขายังมีให้น่าลองอีกเยอะเลยอัปเดตสิงหาคมปี 68นะฮะแกราคาปรับเพิ่ม60นะยังไงมาลองกันได้นะใครเคยกินร้านนี้แล้วบ้างมากันหน่อย